ครับสวัสดีครับผม ช่องทำอยู่ทำกิน chanal นะครับ วันนี้ เราจะมาตัดอ้อย ด้วยเครื่องตัดหญ้านะครับ ใส่ใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ตัดอ้อยเผานะครับวันนี้ ตัดยังไง ง่ายๆนะครับ ใช้ เครื่องตัดอ้อยจะง่ายกว่านะครับ ง่ายยังไงครับไปดูกันเลยครับผม ครับนี่คืออ้อยตอสามแล้วนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ต้นจะ เล็กๆต้นตอสามไม่ได้บำรุง ตอสามไม่ได้ บำรุงอะไรนะครับ นี่ครับ มาตัดส่งโรงงานครับวันนี้ นี่ฮะ ตอสามไม่ค่อยสวยเลยครับ ยังไงก็ต้องตัดครับ ปีนี้ ใกล้จะปิดหีบแล้วครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็ นี่นะครับ อ้อยตอสาม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่าโอเคครับ ให้ดู รอบๆประมาณนี้นะครับผม นี่ก็คือการ เก็บอ้อยกองกองไว้นะครับ อ้อยที่เราตัดแล้วนะครับ อ้อยที่เราตัดแล้วนะครับ เก็บกองกองไว้เดี๋ยวรถคีบเขาจะมาคีบนะครับ นี่คือ ที่เรากองไว้นะครับ นี่ครับ กองครับกองเป็นกองกองไว้นะครับเดี๋ยวรถคีบเขาจะมาคีบ เล่นเองเลยนะครับวันนี้ เห็นไหม ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็ เก็บไป เรื่อยๆครับใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวรถคีบจะมานะครับผม หลายกองแล้วครับผม เก็บตกครับจากคนงาน งานเก็บไม่หมดโอเคนะ เดี๋ยวรีบทำให้มันเสร็จก่อนครับผม โอเคนะครับ ครับเก็บตกก็เสร็จแล้วนะครับ มาดูครับ มาดูผลงานหน่อย นี่ครับรถคีบมาแล้วครับรถคีบ คีบชาวไร่ชาวนา ก็ เหนื่อยเป็นธรรมดาครับใครที่ ไม่อยากตากแดดใช้แรงนะครับ ก็ อย่าเพิ่งลาออกจากงานนะครับ มันจำเป็นจริงๆนะครับสำหรับเกษตรกรต้องใช้แรงเยอะนะ ตากแดดตากฝนตากลมครับต้องอดทนนะ นี่ครับ ดู ดูข้างหน้านะรถคีบ คีบไหมครับ นู่นรถคีบ ของเรานะครับ ปีนี้ได้ไม่เยอะนะครับ อ้อยต่อสาม คำนวณไว้ว่าน่าจะได้หนึ่งสิบล้อนะครับ หนึ่งสิบล้อ นี่ครับ รถสิบล้อ น่าจะได้คันเดียวน่าจะได้รอบเดียวนะครับ ล้นๆเลยครับ สิบล้อคำนวณเอาเองครับหักค่าขนค่าคีบค่าตัดนะ รอบเดียวเหลือเท่าไหร่ ดูนะครับผม กะไว้แค่นี้นะครับผม เสร็จแล้วครับ ตัดอ้อย น้ำตาล ครับผม ไว้เพียงแค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับ